สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคน บรรยากาศยามเช้าๆ อากาศสดใส เป็นยังไงพี่น้องแม่หมอนซอยผมใหม่ งามบ่ ซอยขึ้น <laughs> มันยาวโพดก็เลยซอยขึ้น บ่มักผมยาวเนาะ เปิดงอนจังน้อย บรรยากาศ หน้าบ้าน ฝนตกเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ ฝนตกแห้งแห้ง ตกแห้งอะไรแล้วตกเฮิงอีกเมื่อคืนนี่นะ แห้งน้ำเต็มหมดเลย มักสลีไม่มอนก็ออกเลยเด้อ นั่น เห็นบ่มักสลีไม่มอนปลูก ออกแล้วออกแล้วคน ตัวใดมันอันนั่นก็ มันลายในก็สิได้แยกออก เพราะมันโหลลง หาในหกในก็มีคมหนึ่ง สิแบ่งออกไปทางพุ่นแหละ มาเบิ่งน้ำฝนพี่น้อง เบิ่งในผ้าห่มนี่ซ้ำวานเอาเลย มือแรงสิได้ลก ลกกินก่อนมือแรง ผ้าห่มน้อย ซ้ำเอาในเพิ่นมาบาน เบิ่งแหน่น้ำฝนน่ะเต็มบ่อเลยเลยนี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ เอ้อเถอะสำสีอาบสำสีไส้ น้ำแม่มอน สดใส หามน้ำพ้น บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีมากมาก ถ่าย รีวิวทิวทัศน์ให้เบิ่ง บรรยากาศแต่ละมื้อ โอ้โห ปิดออกไปน้ำมันดกโพด ปิดถิ่ม ให้มันเป็นหมากใหญ่ หน่อไม้ก็ซาบลาบแล้วก็ ซ้ำสิกินหน่อไม้นี่ก็ได้ หักบ่พอเท่าใด ขึ้นอีกแล้ว บรรยากาศน้ำท่วมเบิดเมื่อคืนนี่น้ำท่วมเบิดเลย เมื่อคืนนี่ มดท่วมขึ้นมาหอดพี่ละ โอ้ยท่วมหมด เพื่อนครัวเมื่อคืนนี่นะ เพื่อนครัวห้องน้ำท่วมเบิด เอามาเบิ่งพี่น้อง ต้นกล้วยเนี่ยก็สิคนเลยล่ะค้ำไว้นะ ต้นนั้นก็ได้ ค้ำไว้ถ้าเบิ่นมันเฮ็ดค้ำไว้ ก็สั้นมันสิคนแล้วนะต้นตัวนี้ ก็ได้ขำเมียน ตู้ซักผ้าก็เอาออกมานอกเลยเมื่อคืนในน้ำท่วมน้ำขึ้นมาหัดพี่แหละหอดเทิงพี่แหละหอดเทิงครัวท่วมเบิดเลยในแถวนี้น้ำท่วมหมดขึ้นมาเป็นแม่น้ำฝนไม่มอนนะน้ำฝนนะอาบเย็นจ้อยๆโพดโพดโพสามสี่อาบน้ำนะสวัสดเสวยล่างเฮือนเมื่อคืนนี่ถ้าเปิ้นเพิ่นล่างเฮือนสะออนน้ำผลก็เลยแม่ว่าล่างเฮือนให้แน่ว่าสั่นก็เลยล่างล่างออกนี่สัญลักษณ์บงมานาหน่อยก็ล่างออกหมดแล้วล่างแล้วเว้ยห้องนี้ก็ล่างให้แม่เด้อห้องทางนี้ก็ได้ห้องห้องนี้จะให้ตะเบิ้นล่างอีกนี่ <laughs> มีแต่มาหน้าแต้มยังใส่ข้างในมาหน้าหน่อย สัญลักษณ์ศิลปินน้อยมามาพังไปหมอนร้องเพลงให้พังเลยพี่น้องเด้อร้องเพลงให้พังวันนี้ คนเฮาต้องอารมณ์ดีบ่ต้องเครียดบ่ต้องคิดหยังมากเนาะจิตใจสะอาดปลอดโปร่งแนวคิดดีๆแนวคิดสดใสอายุจะได้ยืนยาวสุขภาพจะได้แข็งแรงเนาะพี่น้องลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคนแม่มอนขอฝากเสียงเพลงขอเงินเมียไปเสียค่าห้องเนาะ <laughs> ขอเงินเมียไปเสียค่าห้องหน้ามึนแทบพอเนื้อทองอายไปตั้งแต่มือวานตอนเช้าจึงมามานี้สิดึงหูยานวันนี้สิทรมานคนที่ไปนอนค้างคืนต้องการเงินไปเสียค่าห้องถ้าอยากได้เงินเนื้อทองให้อายหุงข้าวฝ่าฟืนล้างถ้วยล้างซ้ำเหตุเวียกสามวันสามคืนลงโทษคนนอนค้างคืนแล้วเอาเงินไปจ่ายเขาฝากเงินธนาคารนั้นมีดอกเบี้ยแต่ฝากเงินนำเมียขอบ่ได้อย่าหวังรักเอา เสือดอกนา ข้าลมแก่ตัวน้ำเน่า มากล่อมให้เมียหูเบา เศร้าๆบ่มีเหตุผล ผัวขอเงินไปเสียค่าห้อง ต่อไปนี้ไอ้ต้องรับรอง จะบอกไปให้เมียสับสน ว่านอนคนเดียวบ่มีหญิงใดเกี่ยวปน ถ้าหูว่านอนสองคน บ่มมหัวแตกคาเตียง <laughs> บ่มมหัวแตกคาเตียงเนาะพี่น้องถ้าหู เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นบ่ เจ็บตัวบ่หูเมื่อเด้อพี่น้องเด้อ เพลงอันนี้ก็มีเหตุผลคือกันไอ้พี่น้องเออขอเงินเมียไปเสียค่าห้องนี่ สิดีสิซัวกับผัวหนูตัว อย่ามายุ่งเรื่องครอบครัวอย่าเอาเรื่องผัวของฉันมาโซ เบิ่งผัวเจ้าของเอาไว้ให้ดีก่อนเถอะ ผัวไผไผก็หักตัวเนาะสิดีสิซัวกับผัวดีสัน กลับมาโหดบ้านเขาเป็นสามีที่ดี พลอยปฏิบัติพัดวีเสียบเมียเสียผู้ซักผ้าถูบ้าน ธรรมศาสตร์ผู้ชายกินเหล้าเจ้าสู่มันของคู่กัน เมื่อยามกลับมาหอดบ้านอยู่ในโอวาทของเมียก็พอ สิดีสิซัวกับผัวหนูตัว อย่ามายุ่งเรื่องครอบครัวอย่าเอาเรื่องผัวที่ฉันมาโซม เบิ่งผัวเจ้าของเอาไว้ให้ดีก่อนทอ ผัวไผไผก็หักตัวเนาะสิดีสิซัวกับผัวหนูตัว กับผัวหนูตัว <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ผัวไผผัวมันไผก็หักเนาะเอออย่าเว้าให้กันเด้อ เมียไผไผก็หักผัวไผไผก็หักอย่ามาเว้าให้กันของแนวนี้เนาะ อย่ามาว่ากันเจ้ามักของเจ้าข่อยก็มักของข่อย <laughs> เอ้ยคนเฮานี่เนาะ คิดดีทำดีอย่าเว้าสิ่งที่มันบ่ดี เนาะ คิดให้ดี ได้ใดมันสิ สามัคคีปองดองกันก็หักกันแพงกัน ม่วนบ่พี่น้องแม่ม่วนร้องเพลงให้ฟัง <laughs> ร้องเพลงให้ฟังวันนี้แต่งตัวสดสวยงดงามเลยเด้อ ฟังเพลงม่วนๆไปนำเนาะ พี่จ้าพี่ สัญญาปีนี้แล้วไม่มาแต่ง ค่าสินสอด ก็ไม่แพง เหลือพี่แก่ง ให้แก้วรอเรื่อยไป พี่จ้าพี่ เที่ยวญาติบ้านนี้เขาว่าแก้วได้ ไม่ขันมา เดี๋ยวเหลือไร แก้วแสนอับอายเมื่อถูกยิงใส่ประจาน ปีนี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่าแต่อย่าลืมปีหน้าพี่ต้องมาแต่งงาน จะรอกี่ปี คราวนี้คงอีกไม่นาน ใจไว้วันกลัวพี่หลอกลวง พี่จ้าพี่ ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ควง พี่อย่าหลอกลวงจงรีบมา แต่งงาน จบเนาะพี่น้องหมวดท้าย ม่วนท้ายคือแก้วรอพี่เนาะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อบ่มีหยังถ่ายบรรยากาศ รอบๆเพื่อน ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็เลยอยากให้เบิ่งน้ำในบ่อ เต็มเนาะบ่อขุดใหม่โอเคพี่น้องบาย